สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช anel มวยเกรียนสังเวียนเดือดนะครับ ในอดีตวงการมวยหญิงในบ้านเรา มักจะพูดได้เลยว่าเป็นวงการที่ได้รับการผลักดัน หรือได้รับความสนใจน้อยมาก เมื่อเทียบกับทางฝั่งมวยชายที่เป็นมวยกระแสหลักมาโดยตลอด ซึ่งส่วนหนึ่งก็อาจจะมาจากวัฒนธรรมหรือความเชื่อแต่โบราณ ที่ทำให้มวยหญิงมักจะถูกมองข้ามอยู่บ่อยๆทำให้นักมวยหญิงเก่งๆของบ้านเราไม่ค่อยมีพื้นที่ในการแสดงฝีมือ หรือศักยภาพที่ตัวเองมีออกมาสักเท่าไหร่ ซึ่งมันก็ส่งผลกระทบต่อเนื่องตามมาอย่างเห็นได้ชัด มีนักมวยหญิงเก่งๆหลายคนเลย ที่เลือกจะยุติอาชีพของตัวเองไปดื้อๆเพราะไม่รู้จะต่อยอดตัวเองต่อไปอย่างไร เมื่อไม่ได้รับการผลักดันอย่างที่ควรจะเป็น อย่างไรก็ตาม ในช่วงระยะหลังมานี้ ก็ต้องบอกเลยว่าบทบาทของมวยหญิงในวงการมวยระดับโลก ก็เริ่มที่จะโดดเด่นมากขึ้นตามลำดับ บรรดาหลายๆรายการเริ่มให้ความสนใจกับดิวิชั่นมวยหญิงมากขึ้น ทั้งผลักดันมวยหญิงให้เป็นซูเปอร์สตาร์ระดับแถวหน้าของสมาคม ให้พื้นที่ในการเฉิดฉายไม่ต่างจากมวยชาย ซึ่งก็ประสบความสำเร็จถล่มทลายอยู่ไม่น้อย มีประวัติศาสตร์หน้าใหม่ๆเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง และเหตุการณ์เหล่านี้ก็ก่อให้เกิดการผลักดันและพัฒนาวงการมวยหญิงในบ้านเราตามมา จากเดิมที่มวยหญิงมักจะถูกมองข้ามอยู่บ่อยๆ ก็กลายเป็นได้รับโอกาสมากขึ้นกว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัด บรรดาเวทีมวยมาตรฐานที่เคยมีกฎห้ามไม่ให้ผู้หญิงขึ้นชก ก็เริ่มเปิดใจอนุญาตให้มีการจัดมวยหญิงบนสังเวียนอันเก่าแก่มากขึ้น ไปจนถึงมีการจัดชิงเข็มขัดแชมป์ไม่ต่างอะไรจากมวยชายเลยด้วยซ้ำและในคลิปนี้ผมก็จะขอพาทุกท่านไปชมกันครับ ว่าในปัจจุบันนั้นมีนักมวยหญิงคนไหนของบ้านเรา ที่จัดไว้อยู่ในเกณฑ์ที่น่าสนใจ และควรจับตามองเป็นอย่างยิ่ง โดยรายชื่อที่อยู่ในลิสต์นี้เป็นเพียงความคิดเห็นของผมแค่คนเดียวเท่านั้น หากคุณผู้ชมมีมวยหญิงของบ้านเราที่อยู่ในใจของคุณ แต่ไม่ได้ปรากฏอยู่ในลิสต์นี้ ก็สามารถร่วมแบ่งปันความคิดเห็นกันได้ในช่องคอมเมนต์เลยนะครับ ว่าแล้วก็เข้าเรื่องกันเลยดีกว่าครับ กับ 7 นักมวยหญิงชาวไทยที่มาแรงจนน่าจับตามอง คนที่ 7 จูเนียร์แฟร์เทค
Yeah, first time แบบ จะ finish one round อะ ป๊อก I feel เลยแบบรู้สึก pain ปุ๊บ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 ตรงนี้
เชื่อว่าบทสัมภาษณ์นี้น่าจะทำให้หลายๆคนได้รู้จักนักชกตัวน้อยหัวใจแกร่งนามว่าจูเนียร์แฟร์เทคมากขึ้นอย่างแน่นอน กับบุคลิกคาแรคเตอร์ที่ดูแก่นๆฮาๆสร้างรอยยิ้มและเสียงหัวเราะกับผู้ชมได้เสมอ ทว่าเมื่อถึงคราวต้องขึ้นสังเวียน เธอก็พร้อมที่จะทุ่มเต็มร้อยเลย เพื่อคว้าชัยชนะกลับมาให้ได้เหมือนกัน โดยตัวจูเนียร์แฟร์เทคเกิดวันที่ 21 สิงหาคม ปี 2548 พื้นเพเดิมเป็นคนจังหวัดขอนแก่น แต่ปัจจุบันอยู่ที่จังหวัดชลบุรี เพราะว่าต้องเก็บตัวฝึกซ้อมอยู่ที่ค่ายแฟร์เทคอันโด่งดังนั่นเอง สำหรับจุดเริ่มต้นเข้าสู่วงการมวยของจูเนียร์ก็มาจากการที่คุณพ่อของเธอเคยเป็นนักมวยเก่ามาก่อนทำให้เธอคอยตื้อขอให้คุณพ่อถ่ายทอดวิชามวยให้กับเธอ พร้อมกับพาเธอเข้าสู่วงการ ซึ่งทีแรกคุณพ่อของจูเนียร์ก็ไม่เห็นด้วย เพราะมองว่ากีฬามวยเป็นกีฬาที่ไม่เหมาะกับผู้หญิง แต่สุดท้ายก็ยอมใจอ่อน รับหน้าที่เป็นครูมวยคนแรกให้กับจูเนียร์ พาเธอตระเวนชกเก็บประสบการณ์ตามเขตภูธร จนในที่สุดจูเนียร์ก็แจ้งเกิดในรายการใหญ่ได้สำเร็จ จากการคว้าเหรียญทองแดงในการแข่งขันมวยไทยสมัครเล่นชิงแชมป์โลกเมื่อปี 2565 จากนั้นจูเนียร์ก็ต่อยอดความสำเร็จด้วยการทำผลงานในรายการ Fairtex Fight จนได้รับโอกาสได้ขึ้นชกในรายการ ONE ลุมพินี ซึ่งจูเนียร์ก็ไม่ทำให้กองเชียร์ต้องผิดหวัง สามารถคว้าชัยชนะติดต่อกันได้มากถึง 3 ไฟต์ โดยไฟต์ล่าสุดก็ได้แสดงหัวจิตหัวใจที่ไม่ย่อท้อออกมา แม้จะตกเป็นรองทางฝั่งคู่ชก อย่างเซราโดการ ที่เป็นถึงรองแชมป์มวยรอบรายการ RWS แต่ก็สู้สุดใจจนกระทั่งพลิกกลับมาชนะน็อกได้สำเร็จ และด้วยวัยเพียงแค่ 18 ปีของจูเนียร์ก็ขอให้เชื่อได้เลยครับ ว่าเธอจะต้องเป็นอีกสีสันให้กับวงการมวยหญิงของบ้านเราอย่างแน่นอน คนที่ 6 เงาพระจันทร์ลูกทรายกองดิน เป็นนักมวยหญิงอีกคนที่สามารถเรียกเรตติ้งในบ้านเราได้เป็นอย่างดีเลยนะครับสำหรับเงาพระจันทร์ลูกทรายกองดิน นักชก single mom ขวัญใจมหาชน ที่พอมีคิวขึ้นชกทีไรก็สามารถสร้างปรากฏการณ์ทั้งทางจอทีวีและจอออนไลน์ได้เป็นอย่างดี ไม่แพ้มวยเอกฝั่งชายเลยทีเดียว โดยตัวเงาพระจันทร์เองก็เป็นหนึ่งใน 16 พี่น้องตระกูลมวย หรือตระกูลยูฮันง้อแห่งค่ายลูกทรายกองดิน ซึ่งเคยสร้างปรากฏการณ์ไวรัลเรียกเสียงฮือฮาในรายการต่างๆมาแล้ว จากความจริงที่ว่าพี่น้องในตระกูลนี้ล้วนแล้วแต่ประกอบอาชีพ หรือเคยเป็นนักมวยกันมาแล้วทั้งสิ้น อย่างไรก็ตาม ชีวิตของเงาพระจันทร์ก็ได้มาถึงจุดพลิกผันสำคัญเลย เมื่อเธอมีเหตุได้ต้องหันหลังให้กับวงการนี้ไป เพื่อเลี้ยงดูน้องใบนี่ลูกสาวของเธอ และผันตัวเองมาเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวแทน ซึ่งระหว่างที่เงาพระจันทร์หยุดชกไปนั้น ไอดาที่เป็นน้องสาวของเธอ ก็ได้มีโอกาสเข้าร่วมทัวร์นาเมนต์มวยหญิงรุ่น 112 ปอนด์ของ RWS ซีซั่น 2022 ที่มีเงินรางวัลสูงถึง 1 ล้านบาท ซึ่งถึงแม้ท้ายที่สุดแล้ว ไอดาจะไปไม่ถึงฝั่งฝัน แต่นั่นก็ทำให้เงาพระจันทร์เกิดความหวังที่จะกลับมาเดินทางสายมวยอีกครั้ง เพราะณจุดนี้วงการมวยหญิงเริ่มได้รับความสนใจอย่างกว้างขวาง และเงินรางวัลหลักล้านก็มากพอที่จะเปลี่ยนชีวิตของเธอกับลูกสาวอย่างแน่นอน ด้วยเหตุนี้เงาพระจันทร์ก็เลยทุ่มเทกับการฝึกซ้อม และกลับมาชกทำผลงาน จนได้รับโอกาสเข้าร่วมทัวร์นาเมนต์รุ่น 118 ปอนด์ของ RWS ซีซั่น 2023 ที่คราวนี้ยกระดับเงินรางวัลขึ้นเป็น 3 ล้านบาทแทน ซึ่งด้วย story ของเงาพระจันทร์ที่เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวที่ยอมทำทุกอย่างเพื่ออนาคตของลูกสาวตัวน้อย ก็ทำให้มีแฟนๆจำนวนไม่น้อยเลยต่างพากันติดตามเชียร์เธอมาโดยตลอด โดยไฟท์ที่เรียกความสนใจได้มากที่สุด ก็คงหนีไม่พ้นการเจอกับเซฟกี้โดการ นักชกสาวดาวรุ่งไร้พ่ายจากตุรกี ที่ทำเอาโซเชียลแทบลุกเป็นไฟ น่าเสียดายที่สุดท้ายแล้ว เงาพระจันทร์ก็ยังไปไม่ถึงฝั่งฝัน ต้องพ่ายคะแนนให้กับสมรัศมีมานพมวยไทยยิมในรอบชิงชนะเลิศ แต่ก็เชื่อได้เลยครับว่าหัวจิตหัวใจนักสู้ที่ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆของเธอ จะทำให้เหล่าแฟนๆยังคอยติดตามให้กำลังใจเธอต่อไปอย่างแน่นอน คนที่ 5 ซูเปอร์เกิร์ลจรูนศักดิ์ เอกลักษณ์เรื่องการใช้เข่ายัดไส้ของซูเปอร์เกิร์ลจรูนศักดิ์โดดเด่นมากถึงขั้นที่ทำให้บรรดาแฟนมวยต่างประเทศ ต่างพากันเรียกชื่อเทคนิคนี้ว่า Supergirl Spear Knee หรือ Supergirl Knee Strike เลยทีเดียว โดยตัวซูเปอร์เกิร์ลนั้นได้รู้จักกับมวยไทยตั้งแต่จำความได้เลย เนื่องจากพ่อของเธอเป็นนักมวยเก่าทำให้ทั้งเธอและพี่สาวของเธออย่างวันเดอร์เกิร์ลได้มีโอกาสฝึกฝนวิชามวยไทยตั้งแต่ยังเด็ก ซึ่งพออายุได้ 10 ขวบซูเปอร์เกิร์ลก็ได้มีโอกาสขึ้นชกมวยไทยเป็นครั้งแรกในชีวิต และต่อยอดเก็บประสบการณ์มาเรื่อยๆ มีโอกาสได้คว้าแชมป์ประเทศไทยมาครอง ก่อนที่สุดท้ายแล้ว ชีวิตของเธอจะมาถึงจุดพลิกผันครั้งสำคัญเลย เมื่อได้โอกาสเซ็นสัญญาเข้าสู่ ONE Championship ในฐานะนักกีฬาอายุน้อยที่สุดของสมาคม ด้วยวัยเพียงแค่ 16 ปีเท่านั้น เพียงแค่ไฟต์แรกซูเปอร์เกิร์ลก็ได้สร้างชื่อกับตัวเองอย่างสวยงามเลย จากการชนะน็อกมิลากอสโลเปสในเวลาเพียงแค่ 1 นาที ก่อนที่ไฟต์ต่อมาจะเบียดเอาชนะคะแนนเอแคทเธอรีนาวันดาริวาซึ่งเป็นนักมวยประสบการณ์สูงไปได้ ซึ่งก็เป็นช่วงนี้เองที่คลิปการซ้อมแทงเข่าของซูเปอร์เกิร์ลได้ก่อให้เกิดกระแสไวรัลในหมู่แฟนมวยชาวต่างชาติ จนทำให้ชื่อของเธอกลายเป็นอีกหนึ่งชื่อที่แฟนมวยให้ความสนใจอยากตามดูเป็นพิเศษ และถึงแม้ซูเปอร์เกิร์ลจะต้องฟอร์มสะดุดจากการข้ามมาประเดิมกติกาคิกบ็อกซิ่งด้วยการแพ้คะแนนให้รุ่นพี่ที่เป็นสตาร์ดังอย่างสแตมแฟร์เทค แต่อย่างน้อยในไฟต์ดังกล่าว เธอก็สู้อย่างสุดความสามารถ จนแม้แต่คุณชาตรีสิทธิ์ยอดธง CEO และประธานของ ONE Championship ยังรู้สึกประทับใจ มอบรางวัลโบนัสมูลค่ากว่า 50,000 ดอลลาร์สหรัฐย้อนหลังให้กับเธอเลยทีเดียว โดยล่าสุดซูเปอร์เกิร์ลก็ได้แสดงจุดยืนออกมาแล้วว่า เธอต้องการที่จะเอาดีด้านการชกคิกบ็อกซิ่งอย่างเต็มตัว และมีกำหนดการขึ้นชกไฟต์ต่อไปกับคริสติน่าโมราเลสในศึก ONE Fight Night 16 เดือนพฤศจิกายนนี้ ซึ่งก็ต้องมาตามดูกันต่อไปแหละครับ ว่าสุดท้ายแล้วซูเปอร์เกิร์ลจะสามารถสานฝันของตัวเองให้กลายเป็นจริง ด้วยการคว้าแชมป์คิกบ็อกซิ่งมาครองได้หรือไม่ คนที่ 4 สมรัศมีมานพมวยไทยยิม นักชกหญิงชาติพันธุ์คนแรกที่ได้ขึ้นชกบนเวทีราชดำเนิน แชมป์หญิงคนแรกของ RWS และแชมป์2รุ่นคนแรกของ RWS นี่คือเกียรติประวัติสำคัญที่ถูกจารึกลงบนหน้าประวัติศาสตร์เคียงข้างชื่อสมรัศมีมานพมวยไทยยิมฮีโร่สาวจากอำเภอฮอด จังหวัดเชียงใหม่ไปตลอดกาล โดยตัวสมรัศมีได้ผันตัวมาเป็นนักมวย ขณะที่มีอายุได้ 12 ปี เนื่องจากเธออยากได้เงินมาซื้อโทรศัพท์มือถือของตัวเอง และมองว่าการเป็นนักมวยน่าจะเติมเต็มความฝันของเธอได้ ซึ่งในทีแรกตัวเธอก็ไม่ได้บอกครอบครัวเป็นตรงๆ ว่าแอบมาซ้อมมวย กว่าทางครอบครัวจะรู้ ก็เป็นตอนที่เธอคว้าชัยชนะมาได้แล้วเรียบร้อย และนี่เองคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้สมรัศมีได้เข้าสู่โลกของมวยไทยอย่างเต็มตัว อย่างไรก็ตาม เมื่อถึงคราวที่ต้องมาชกทำผลงานในเมืองกรุง สมรัศมีกลับเริ่มต้นได้ไม่สวยสักเท่าไหร่ แต่เธอก็ไม่เคยคิดย่อท้อ สู้อย่างสุดความสามารถ จนได้แจ้งเกิดสร้างชื่อกับตัวเอง จากการคว้าเหรียญเงินรายการมวยไทยสมัครเล่นชิงแชมป์โลกปี 2022 ที่กรุงอาบูดาบี และได้ขึ้นชกเป็นคู่เอกในรายการที่เวทีลุมพินี ซึ่งถือเป็นโมเมนต์ประวัติศาสตร์เลย ที่มวยหญิงได้รับโอกาสได้ขึ้นชกเป็นคู่เอกบนสังเวียนมวยไทยมาตรฐานอย่างลุมพินี ทว่าจุดพีคจริงๆของสมรัศมี ก็คือการที่เธอได้เข้าร่วมทัวร์นาเมนต์มวยหญิงรุ่น 112 ปอนด์ของ RWS และสร้างประวัติศาสตร์อีกครั้ง ในฐานะนักชกหญิงชาติพันธุ์คนแรกเลย ที่ได้ขึ้นชกบนเวทีราชดำเนิน ที่ได้ชื่อว่าเป็นเวทีมวยไทยที่เก่าแก่ที่สุดในโลก โดยตัวสมรัศมีก็ได้ฝ่าฟันสารพัดอุปสรรคจนกระทั่งได้กลายเป็นแชมป์พร้อมคว้าเงินรางวัล1 ล้านบาทมาครอง และเมื่อถึงคราวที่ต้องขยับน้ำหนักขึ้นไปลุยในทัวร์นาเมนต์รุ่น 118 ปอนด์ สมรัศมีก็ยังสามารถพิสูจน์ตัวเองได้อีกครั้ง ด้วยการชนะทัวร์นาเมนต์นี้ จนได้เงินรางวัลมาอีก 3 ล้านบาท พร้อมสร้างประวัติศาสตร์เป็นนักมวยคนแรกและคนเดียวเลย ที่ได้ครองแชมป์ของ RWS มากถึง 2 พิกัดน้ำหนัก ตอกย้ำให้ทุกคนได้เห็นกันไปเลยว่า นักชกหญิงจากแดนเหนืออย่างเธอ ก็สามารถผงาดขึ้นเป็นอีกหนึ่งดาวเด่นของวงการมวยหญิงได้เหมือนกัน คนที่ 3 โลมาลูกบุญมี ปัจจุบัน UFC คือสมาคม MMA ที่สามารถพูดได้อย่างเต็มปากเลยว่าใหญ่ที่สุดในโลก นักสู้จากทั่วทุกมุมโลก ต่างก็ใฝ่ฝันอยากจะขึ้นมาสู้เป็นส่วนหนึ่งของรายการ เพื่อกอบโกยเงินทอง ชื่อเสียง และยกระดับตัวเองขึ้นเป็นซูเปอร์สตาร์แถวหน้าของวงการ ทว่าถึงแม้มวยไทยจะได้ชื่อเป็นหนึ่งในศิลปะการต่อสู้ที่ดีที่สุดในโลก กระนั้นตลอดระยะเวลาหลายสิบปีที่ UFC ก่อตั้งมา กลับไม่มีวี่แววเลยที่นักมวยไทยชาวไทยแท้ๆจะได้ปรากฏตัวในรายการนี้ จนกระทั่งการมาถึงของโลมาลูกบุญมี นักสู้หญิงสุดแกร่งจากจังหวัดบุรีรัมย์ที่พิสูจน์ให้ทุกคนได้เห็นเลยว่า นักสู้จากดินแดนต้นตำรับมวยไทย ก็สามารถยืนหยัดในสมาคม MMA ที่ใหญ่ที่สุดในโลกได้เหมือนกัน เช่นเดียวกับคนอื่นๆในลิสต์นี้ครับ โลมาเริ่มเรียนรู้ฝึกฝนมวยไทยตั้งแต่ยังเด็กเลย เนื่องจากคุณพ่อของเธอเคยเป็นนักมวยมาก่อน ซึ่งตัวโลมาก็ได้สั่งสมประสบการณ์ชกมวยไทยมาร่วม100ไฟต์ แต่ด้วยความที่วงการมวยไทยหญิงของบ้านเรา ยังไม่ได้รับความนิยมหรือได้รับการสนับสนุนมากเท่าที่ควร ก็ทำให้โลมาเลือกที่จะเบนเข็มไปหาความท้าทายใหม่ๆ อย่างการลงแข่ง MMA ที่อาจต่อยอดไปได้ไกลกว่าการชกมวยไทยเหมือนเดิม และก็เหมือนโชคชะตาเป็นใจให้กับเธอ เพราะเพียงแค่ไฟต์แรกที่ลงแข่ง MMA โลมาก็ได้รับโอกาสให้เปิดตัวในรายการมวยหญิงชื่อดัง อย่าง Invicta FC เลย ก่อนที่ในปีต่อมา เธอจะได้เซ็นสัญญาลงแข่งในรายการ UFC หลังจากที่ลงแข่ง MMA ไปเพียงแค่ 4 ไฟต์เท่านั้น กลายเป็นนักสู้ชาวไทยคนแรกเลย ที่ได้โอกาสก้าวเท้าขึ้นสู่สังเวียนกรงแปดเหลี่ยม ซึ่งตัวโลมาก็ได้แสดงให้แฟนๆได้เห็นถึงพัฒนาการในแต่ละไฟต์ของเธอ โดยปัจจุบันโลมาลงแข่งใน UFC ไปแล้วทั้งสิ้น 7 ไฟต์คว้าชัยชนะมาได้ 5 ครั้ง ซึ่งถ้าเธอยังพัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆ ก็ไม่แน่นะครับ เราอาจจะได้เห็นโลมาสร้างอีกหนึ่งประวัติศาสตร์ในฐานะแชมป์ UFC คนแรกที่เป็นชาวไทยเลยก็ได้ คนที่ 2 เพชรจีจ้าลูกเจ้าพ่อโลงต้ม เป็นนักมวยหญิงที่แข็งแกร่ง จนได้รับการยอมรับจากแฟนมวยอย่างแพร่หลายเลยนะครับสำหรับเพชรจีจ้าลูกเจ้าพ่อโลงต้ม ผู้ที่ผันตัวเข้าสู่วงการมวยไทย ตั้งแต่มีอายุได้ 6 ขวบ โดยได้รับการสนับสนุนจากคุณพ่อของเธอ ที่เป็นเจ้าของค่ายอมีคุณ ซึ่งตัวเธอเองก็มีพี่ชายเป็นนักมวยด้วยเหมือนกัน นั่นก็คือวันวินลูกเจ้าพ่อโลงต้ม ที่เมื่อปีก่อนมีผลงานคือการครองแชมป์เวทีราชดำเนินในพิกัดรุ่นแบนตัมเวท ด้วยความที่เพชรจีจ้าเป็นนักมวยหญิงที่เก่งและแข็งแกร่งมากๆทำให้เมื่อเธอชกไปสักพัก การหาตัวคู่ชกที่สมน้ำสมเนื้อกับเธอก็เริ่มลำบากมากขึ้นเรื่อยๆ นั่นทำให้มีอยู่หลายครั้งเลย ที่เพชรจีจ้าต้องตอบตกลงชกกับนักมวยชายแทน ทว่านั่นก็แทบไม่เป็นอุปสรรคต่อเธอเลย เมื่อเพชรจีจ้ายังคงสามารถทำฟอร์มโหดได้อย่างต่อเนื่อง แทบสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็น โดยจากสถิติขึ้นชกนับร้อยไฟต์ของเธอ มีจำนวนประมาณถึง 70 ไฟต์เลย ที่เป็นการชกกับนักมวยเพศตรงข้าม ซึ่งเรื่องราวอันผาดโผนของเพชรจีจ้าก็ต้องมาสะดุดลงในขณะที่เธอมีอายุได้ 12 ขวบ เมื่อทางกกท.มีมติให้แบนการชกมวยข้ามเพศ ส่งผลให้เพชรจีจ้าตัดสินใจเบนเข็มมาชกมวยสากลสมัครเล่นแทน และเธอก็ทำได้ดี กวาดเหรียญรางวัลมาประดับบารมีมากมายนับไม่ถ้วนเลยทีเดียว อย่างไรก็ตาม สุดท้ายแล้ว เพชรจีจ้าก็ทนความคิดถึงที่มีต่อมวยไทยไม่ไหว ตัดสินใจกลับมาชกมวยไทยอยู่พักหนึ่งในรายการไทยไฟท์ ก่อนที่จะหันไปชกมวยสากลอาชีพแทนในเวลาต่อมา แต่ก็นั่นแหละครับ การมาถึงของวันลุมพินีทำให้เพชรจีจ้าเลือกที่จะกลับมาเอาดีด้านการชกมวยไทยอีกครั้ง และเธอก็ทำได้ดีซะด้วย หลังจากชนะน็อกติดต่อกันได้2ไฟท์เพชรจีจ้าก็ได้รับโอกาสได้เซ็นสัญญาเข้าสู่วันแชมเปี้ยนชิพที่มีมูลค่ากว่า 3.5 ล้านบาท ซึ่งถึงเธอจะได้ยกระดับขึ้นมาชกในรายการใหญ่ระดับโลก แต่เพชรจีจ้าก็ยังคงรักษาฟอร์มมาไร้เทียมทานต่อไปได้ และเชื่อเลยว่าหากเธอยังคงมาแรงแบบนี้ต่อไปไม่หยุด การเป็นแชมป์มวยไทยของวันแชมเปี้ยนชิพก็คงไม่ใช่ความฝันอันไกลตัวสำหรับเธออย่างแน่นอน คนที่ 1 สแตมแฟร์เทค ด้วยชื่อเสียงเกียรติประวัติในฐานะนักมวยคนแรกที่ได้เป็นแชมป์มวยไทย คิกบ็อกซิ่ง และ MMA ของวันแชมเปี้ยนชิพ ประกอบกับค่าตัวในอนาคตที่การันตีไว้แล้วที่หลัก 10 ล้านบาท คงปฏิเสธไม่ได้จริงๆครับ ว่าชื่อของสแตมแฟร์เทคได้กลายเป็นเครื่องพิสูจน์ให้ทุกคนได้เห็นแล้วว่า นักมวยหญิงของบ้านเราก็มีศักยภาพมากพอที่จะเป็นซูเปอร์สตาร์ระดับโลกได้เหมือนกัน โดยตัวสแตมเองเกิดในครอบครัวชาวไร่ที่จังหวัดระยอง และเป็นลูกสาวของวิสันเล็กลูกบางปลาสร้อย ที่เป็นนักมวยมีชื่อเสียง ได้ออกชกผ่านทีวีอยู่บ่อยครั้ง ซึ่งตัวสแตมเองก็เป็นลูกไม้ที่หล่นไม่ไกลต้น หันหน้าเข้าสู่การเป็นนักมวยไทย ตั้งแต่ยังเป็นเด็กตัวเล็กๆ ทว่าถึงสแตมจะทำผลงานได้ดี ขึ้นชื่อว่าเป็นมวยหญิงระดับต้นๆของวงการ แต่ความจริงที่ว่ามวยหญิงไม่ค่อยเป็นที่นิยมในวงการมวยบ้านเราสักเท่าไหร่ ก็ทำให้เธอมีอันต้องหยุดชกมวยไปนานถึง 8 ปี ถึงขั้นที่สแตมเริ่มทำใจยอมรับแล้วว่า บางทีการเป็นนักมวยอาจไม่ใช่ทางเลือกที่เหมาะกับเธอจริงๆ แต่ก็นั่นแหละครับ เหตุการณ์สำคัญได้มาถึงเมื่อทางค่ายแฟร์เทคต้องการปลุกปั้นมวยหญิงไปบุกตลาด MMA ทำให้สแตมได้มีโอกาสเข้ามาฝึกซ้อมที่ค่ายแฟร์เทคและแจ้งเกิดอย่างเต็มตัวเลยในรายการ One Warrior Series จากการชนะน็อกคู่ต่อสู้ในเวลาเพียงแค่ 19 วินาที ซึ่งด้วยผลงานดังกล่าวก็ทำให้สแตมได้รับโอกาสขึ้นไปโชว์ฝีมือในรายการหลักของ One Championship และเพียงแค่ 4 เดือนหลังเปิดตัวสแตมก็ได้สร้างประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญให้กับตัวเอง จากการคว้าแชมป์คิกบ็อกซิ่งนักมวยไทยในพิกัด 115 ปอนด์ของ ONE Championship มาครอง กลายเป็นนักมวยคนแรกเลยที่ได้ครองแชมป์มวยไทยและคิกบ็อกซิ่งของ ONE Championship แถมยังถือเข็มขัดทั้ง2เส้นในเวลาเดียวกันอีก นั่นทำให้สแตมเริ่มตั้งเป้าหมายใหม่ที่ยังไม่เคยมีใครทำได้มาก่อน อย่างการคว้าแชมป์ MMA มาเพิ่มอีกเส้น เพื่อกลายเป็นนักมวยคนแรกที่ได้เป็นแชมป์3กีฬาของ ONE Championship แต่ก็ใช่ว่าหนทางของสแตมจะราบรื่น มีอยู่หลายครั้งเหมือนกันที่เธอต้องพบความล้มเหลว ไม่ว่าจะเป็นการเสียเข็มขัดแชมป์คิกบ็อกซิ่งและมวยไทย ไปจนถึงล้มเหลวในการขึ้นชิงแชมป์ MMA กับราชินีของดิวิชั่นอย่างแองเจล่าลี แต่ท้ายที่สุด 4 ปีหลังประกาศตั้งเป้าหมายที่ดูจะเป็นไปได้ยาก ในที่สุดสแตมก็ได้บรรลุสิ่งที่เธอใฝ่ฝันมาตลอด ด้วยการเอาชนะน็อกฮามซอฮี ที่เป็นอดีตนักสู้ของ UFC จนได้กลายเป็นแชมป์ MMA คนใหม่ของรุ่น 115 ปอนด์ สร้างประวัติศาสตร์กลายเป็นนักสู้คนแรกที่ได้ครองแชมป์ของ ONE Championship มากถึง 3 ประเภทกีฬา พร้อมการันตีว่าไฟต์ต่อไปจะได้รับค่าตัวที่ 10 ล้านบาทอย่างแน่นอน และด้วยชื่อเสียงของสแตมที่โด่งดังไปแล้วทั่วโลก ก็เชื่อได้เลยว่าปรากฏการณ์ของเธอจะทำให้เกิดการผลักดันวงการมวยหญิงของบ้านเราอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนอย่างแน่นอน ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่รับชมคลิปนี้กันจนจบ รู้สึกยังไง ชอบไม่ชอบ เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย หรือมีอะไรอยากเพิ่มเติม สามารถติชมกันได้ในช่องคอมเมนต์ และก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ผมขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ